ตอนนี้นะครับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ต้นทางนครศรีธรรมราชไปทางกรุงเทพนะครับกำลังจะเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ Alsthom สี่หนึ่งสามศูนย์ครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องเลยครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่หนึ่งด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วนขบวนที่แปดหก หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง นครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
วันนี้พ่วงปรับอากาศชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ปรับอากาศชั้นสองมาห้าคันนะครับสำหรับขบวนด่วนที่แปดสิบหก
ออกไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ